ตัวแรกเปิดด้วยปลาหมอใหญ่นี่ ดูครับ โอ้โห ปลาหมอนาอีกแล้วอุ้ยอันนี้สลิด นี่ตรงนี้ โอ้ปลาดุกจริงครับแล้วก็ปลาหมออีกสองนี่ โอ้ยดูตะกับใหญ่มาต่อที่หัวนี้เป็นยังไงโดนแล้วหนึ่งแม็ก สองสามโหปลาหมอนาใหญ่ๆ3ตัวครับจุดนี้แม็กจะให้ดูอะไรครับ1 2 3อู้มีนี่อีก สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พามากู้อวนนะครับ หมายเดิมหมายหนองหมอ หลังเนี่ยเป็นสวนปาล์มครับพอดีฝนมันตกน้ำมันหลากท่วมขึ้นมาก็เลยมาดักอวนไว้เนี่ยเมื่อตอน9 โมงเช้านะครับแล้วตอนนี้เนี่ยประมาณ5 โมงเย็นรอบแรกเราจะกู้เย็นแล้วเดี๋ยวจะทิ้งข้ามคืนกู้เช้าหนึ่งรอบเดี๋ยวตามไปลุ้นรอบเย็นด้วยกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างได้มากได้น้อยเนาะไปครับ เมื่อช่วงเช้าที่ตอนเรามาดักกันนะพี่ ฝนตกน้ำสูงวันนี้เนาะ แต่ช่วงบ่ายตกเย็นนี่มันหยุดไปแล้วครับแดดออกแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวดูว่าพอทิ้งเช้าน้ำจะแห้งไหมครับ ถ้ามีฝนช่วยกลางคืนก็น่าจะดีเนาะพี่โรจน์นะ ตัวแรกเปิดด้วยปลาหมอใหญ่นี่ ดูครับ โอ้โห ไซส์นี้อีกแล้วอะ ไม่ใหญ่มากครับนี่ ปลาหมอนานะหรือว่าปลาหมอไทย ไซส์แบบนี้ชื่นใจนะพี่โรจน์นะ ตัวแรกเปิดอย่างสวยงามเลยครับ มา หากินกันไปเรื่อยครับ น้ำหลากมาก็หาปลาเนี่ยแหละ อุ้ยอุ้ยตรงนี้เหมือน ดิ้นครับ ดู อุ้ยปลาหมอใหญ่อีกแล้ว นี่ ตรงนี้ตัวหนึ่ง เนี่ยครับ ดูไซส์โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้นี่ตัวนี้ปลาซ่าครับ โอ้เนี่ยปลาซ่าก็ยังเป็นโอ้ย นี่ พอได้เรื่องนะตัวอ้วนตุ๊บแล้วพี่เนาะ ออกไหมนี่ มาอีกหนึ่งครับ เนี่ยดินดียังดินดีเกิน มาพี่ กี่ตัวเนี่ย3นะ
สามครับ
เอาโดนนี่ไง โอ้ปลาซ่าปลาซ่า ปลาซ่าตัวนี้โตอยู่นะ อ้วนดีครับ <laughs> หลุดมาเยอะแล้วนะ เพจปลดคามืออย่างงี้ฮะ ตัวมันลื่นเนาะ
ครับ
นี่ไหม มาหนึ่ง ตัวนี้อะไรพี่
ปลาสกับครับ
ปลาตะกับตายเหรอ
ครับผม
เห็นเหลืองๆครับ โหดูปลาหมอนาอีกแล้วอุ้ยอันนี้สลิด โอ้ยสองตัวใหญ่เบ้อเลยครับ นี่สลิด ตัวนี้ปลาหมอนาโอ้โหแต่ละตัว แม่สองตัวนี้ชื่นใจเลยนี่สลิดหนองหมอและสลิดหนองหมอ แม่ ได้อยู่แต่ว่าได้ไม่บ่อยนะพี่นะ
ครับผม
แต่ตัวนี้แหละ ขาประจำหนองนี่โอ้โหใหญ่ดีกันครับ นี่ เดี๋ยวนะให้ดูตรงนี้หน่อยเนี่ย เหลืองใหญ่เต็มฝ่ามือแล้วพี่โอ้อ้วนตุ๊บเลย
ครับ
ยิ่งเป็นๆเนี่ยยิ่งปลดยากนะ
ใช่ครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะ <laughs>
อ่าไป
ไซส์ขนาดนี้เอาแล้วเนาะ <laughs> ก็ เรากู้ครบแล้วนะครับอ้วน ได้เท่าไหร่ได้ไม่เยอะใช่ไหม
ครับผม
ก็ ปลาหมอใหญ่ๆก็จะพอมืออยู่เนาะ
ปลาตัวใหญ่ครับครับผม
เดี๋ยวกลับไปเทให้ดูชัดๆกันที่บ้านครับ รอบเย็นไม่ต้องชั่งใช่ไหม
ครับผม
มันน้อยจัดเนาะ
น้อยครับ
<laughs> มาดูกันเลยครับ นี่
ฝ่ามือ
ปลาหมอตำเหรอ
ครับ
แต่ว่าเราลงอวนเพิ่มไหมเนาะจากตอนแรกเราวาง4หัวใช่ไหมพี่
ครับ
เอาไปเพิ่มอีก5หัวครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะได้ลุ้นมากกว่านี้ นี่
ตัวใหญ่
ดูครับรอบเย็นอย่างที่บอก หมอไทยไซส์งามๆนี่โอ้โห อ่ะ นี่นะ ได้ปลาหมอไทย3ตัวปลาสลิดตวง ปลาซ่า2ตัวนะครับแล้วก็ปลาตะกับตัวหนึ่งนี่ โอเคเดี๋ยวตัดคลิปไว้เท่านี้ครับไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าหนึ่งรอบ มาครับทุกคน มากู้อวนรอบเช้ากันเมื่อวานเย็นได้ไปละลาสักโลได้มั้ง น้ำมันลดนะเมื่อวานเย็นพอดีเมื่อคืนเอาโดนก่อนแล้วนี่ พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับเช้ามาน้ำหลากมาอีกนี่ ตัวแรกปลาบูเลยโอ้ของเด็ดเลยครับ วันนี้ผมมากับแม็ก2คนนะพานมิตรกับพี่โรดติดงานครับ แม่เริ่มต้นเลย ปลาบูครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะเรา เมื่อวานเย็นเรามากู้อวน4หัวแล้วเราเอามาวางเพิ่มอีก5หัวครับ เช้านี้นี่ได้ลุ้นกันยาวๆ นี่แหละ ปลาฉลาดตายแล้วครับ ตัวนี้ปลาอะไร ตะเลือก <laughs> ปลาตะเลือกครับ
เรือ ปลาปลดง่ายๆ
เราจะไม่เก็บอวนนะสะบัดไปอีกครับเพราะว่าน้ำมันยัง หลากมาเรื่อยๆเนี่ยโอกาสจะได้ปลาอีกครับ น้ำเริ่มจะแค่เอวแล้วโอ้ของดีมาแม็ก ปลาหมอไทยครับดู แต่ละตัวครับ งานหยาบแล้วแม็กวันนี้ ไม่มีเพื่อนช่วยปลดแล้วนะวันนี้นะ <laughs> โชว์เดียวแล้วครับ เดี๋ยวถ้าตรงไหนติดเป็นกระจุกและหลายตัวเดี๋ยวช่างเดชจะปิดกล้องแล้วช่วยแม็กปลดนะครับ ถ้าเบี้ยใบลายทางลายตัวเนี่ยก็แม็กก็โชว์เดียวไปก่อนครับ โอ้มาอีกแล้วนี่ น้องหมอครับน้องหมอ น้องหมอ return EP 2นะ <laughs> EP แรกก็จัดกันไปเยอะอยู่ครับ อวน5เซน5เซนครึ่ง6เซนนี่ก็คัดไซส์กันเลยครับ หัวแรกได้5ตัวนะครับนี่ ดูน้ำดูน้ำ <laughs> เท่าอกแล้วครับนะ สไตล์นี้แม็กชอบอยู่แล้ว เดี๋ยว เอาเรือมาพายปลดดีกว่าไหม ลำบากเนาะ
ไหวอะเหนื่อย
<laughs> หัวที่2ดิ้นแล้วครับตรงนี้ ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยมีหนวดว่ะปลาดุกละมั้งนี่
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ โอ้ปลาดุกจริงครับแล้วก็ปลาหมออีก2นี่ โอ้ยดูตะกับใหญ่เฮ้ยตะกับจะหลุดไหมตะกับก่อน
โอ้ยไม่รู้จัก
หลุดปะเอาไหนมา
เอาเนี่ยดูพี่
โอ้ ตรงนี้3-4ตัวครับ นี่
ตุกนี่เขาไม่ค่อยยอมเลยนะ
ดุกด้านมั้ยเนี่ยหรือดุกอุย
ตาเนี่ย
ดุกด้านนะตัวยาวๆนะ ปลาดุกตัวนี้จะดุฝ่าปลาดุกอุยนะครับ ปลาดุกอุยจะไม่ ค่อยสะบัดเท่าไหร่ไอตัวนี้ตัวร้ายเลย เวลาวางอวนติดก็ปลดด้วยความระมัดระวังฮะ ไม่ไหวจริงๆก็ฉีกตาอวนไปบ้างครับ ไง
พูดเองนะ
พูดปุ๊บมันเอาปั๊บเลยเห็นไหม
พูดเองนะ
<laughs> เอา ก็เดี๋ยวจุดนี้3ตัวช่างเดชตัดออกแล้วกันครับเดี๋ยวจะช่วยแม็กปลดเนาะปลาหมอปลดไปแล้วนะมาขอดูปลาตะกับใหญ่ตัวนี้ตัวนี่ โอ้โหใหญ่จริงครับ เต็มฝ่ามือ เนี่ย ตรงนี้หมอใหญ่ครับ นี่ โดนนี่ครับ โอ้ติดอยู่ตีนอวนเลยตัวนี้ เป็นหรือตาย เป็น <laughs> ตรงนี้เนี่ย มันเป็นร่องหมากครับมันจะเป็น ร่องที่เขาขุดมาปลูกหมากไอ้ตรงแม็กลงน่ะ เกือบทุ่มหัวนะ แม็กมันจะลัด คิวแล้วมันจะไม่เดินอ้อมหัวหมากแล้วครับเนี่ย
ทางลัด
ทางลัดแล้วมันจะไปหาอวนตรงนู้น นะเห็นไหม มันขาบุกครับ <laughs> มันมาแล้วครับนี่ ลอยคอมา มันมาเพราะถือปลามาสองตัว <laughs> ปลาอะไรปลาหมอกับปลากระสงเหรอ
กระสง
ดู เท่าคอแล้วนะน้ำ มารอรับปลาแม็กครับ สงใหญ่ไหม นี่ใช้ ปลาหมอ <laughs> ขึ้นมาแล้ว มาทางลัดนะ เริ่มหัวนี้ครับ หัวอวนก็ติดเลยนะปลาหมอครับ หมับให้ แม็กเจอปลา ยักษ์อีกแล้วครับ <laughs> ดู นี่ ปลากระดีนะโอ้โห ใหญ่มากครับผม โอ้เราได้กันรอบละตัวสองตัวนะปลากระดีนี่นะแม็ก <laughs> ใหญ่จริง น้องๆปลาสลิดแล้วครับ เนี่ยดู
น่าลงกินเน็ตบุ๊กนะ
<laughs> จุดนี้แม็กจะให้ดูอะไรครับ1 2 3อู้มีนี่อีกอุ้ยตัวนี้ปลาเนื้ออ่อนนี่ จุดนี้เท่าไหร่4ตัวเนาะ หมอใหญ่ตะกับใหญ่แล้วก็ปลากระสงแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนครับ แม่อ่ะเดี๋ยวไปช่วยกันปลดครับ มาต่อที่หัวนี้เป็นยังไงโดนแล้ว1แม็ก2 3โหปลาหมอหน้าใหญ่ๆ3ตัวครับ แม่ นี่ตัวนี้ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
อวนมันเปาะนะ
<laughs> อวนเปาะ อวนเปื่อยแล้วอ่ะ นี่อ่ะดูสองตัวนี้ใหญ่ๆ ยังเป็นอยู่มั้ยล่ะ
เป็น
เด็ดจริงๆครับหนองหมอนี่ หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดบอกว่า ปลาหมอนาเนี่ย ทาง บ้านพี่เพียงน้องนานาบางท่านเนี่ยหากินยากแล้วนะครับ ทางตราดก็ยากนะแต่ว่า ยกเว้นหมายนี้ครับที่มัน ยัง ชุ่มอยู่นะมั้งเนาะสมบูรณ์มากๆครับหมายนี้นี่
ชุ่มมากเลย
โดนอีกแล้วนี่ครับ หมอใหญ่หมอใหญ่ บางช็อตเนี่ยเราก็จะข้ามๆไปบ้างนะครับไม่ได้เก็บหมดทุกช็อตเนาะ ไม่งั้นเยอะครับ วิดีโอจะยาวเกินเพราะว่าปลาติดดีอ่ะ เก็บช็อตปลาที่สวยสำคัญสำคัญให้ดูแล้วกันครับ เนี่ยปลาหมอเนี่ยต้องเอาเนาะ <laughs> ไซส์แต่ละตัว นี่ไงโดนอีกนี่ไง โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นนะ ใจเลยครับ เอา ดูทุกคน แม็กโดนปลาตัวใหญ่แล้ว ตายใช่ไหมแม็ก
ปลาไหล
ปลาไหลเหรอ จะขอถอยห่างปลาไหลนะครับ
ไอ้ไว้ใกล้กันนี่
เฮ้ย แหม่อ้วนดีเกิน สงสัยจะมากินปลาครับ นี่ถ้า ยกเองแล้วเจอเองนี่โอ้ ดิ้นน้ำแตกอีกครับ <laughs> ถึงจะตายแล้วก็เถอะ เฮ้ยตกใจ ปลาฮุบตกใจแล้วตอนนี้ เราแวงไปหมดแล้ว ติดมาได้ยังไงติด ไปครึ่งตัวเลยอะ เขาเรียกงู น่าจะงูหัวกะโหลกครับเป็นงูน้ำงูปลา แต่ก็กลัวเหมือนกันครับโอ้โหดูแม็ก
อยู่ให้เห็นก็
อะไรนี่ โอ้ดูกินปลาท้องป่องเลยนะ
ระแวง ดู
เข้าป่าไปเพียงเข้าป่าไป
เนี่ย หนึ่งตัวสองตัวมั้ง
เพียงเข้าป่าไป นี่มันจะแกล้งกูอีกแล้วนี่ โอ้ยไปครับไปต่อ
อะไรเนี่ย
ตรงนี้ขาวๆครับทุกคน ปลาอะไรอะ ปลาซ่าโอ้สองตัวเลยนี่ สองตัวยังเป็นๆอยู่เลยครับผม แหมตัวใหญ่ๆเลยนี่ ปลาซ่านี่เดี๋ยวเอาไปเกี่ยวเบ็ดชะโดแล้วมั้งนะ หนองนี้มีชะโดอยู่เหมือนกันนะ เคยได้ตัวไปอยู่ครับ รอบก่อนใช้พวก ปลากระสงใหญ่ๆปลาช่อนใหญ่ๆมาเกี่ยวแล้วมันไม่กินครับ เดี๋ยวลองเล็กๆหน่อยพวกเหยื่อปลาซ่าบ้าง หัวสุดท้ายครับผม ชนละได้ปะไม่ได้เนาะ เราจะวางทิ้งไว้แบบนี้เองนะแม็กเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูปลากันครับ นี่นะครับทุกคนกู้อวนทั้งหมดของเช้านี้นะ เดี๋ยวไปรวมกับเมื่อวานแล้วเทให้ดูกันชัดๆนะครับ มาชั่งกันดูหน่อยแม็กรอบเช้า ชั่งทั้งถังเลยนะ รวมถังแล้ว4กิโลประมาณ4โล4ครับ และชุดนี้เป็นของ เมื่อช่วงเย็นวานนะครับนี่ ปลาหมอตัวใหญ่ๆเลยแม็กเทมา ดูนะ ไม่น้อยครับนี่โอ้ ถังใส่ไหนแม็ก ถังก็โลนึงอ่ะเช้าได้ราวๆ3โลฝาครับนี่ รวมๆแล้วก็ รวมเมื่อวานด้วยก็ประมาณ เกือบ4โล4โลนะครับ การกู้รอบคลิปนี้หนองหมอนะ นี่ หนองหมอก็หมอจริงๆครับไซส์โตๆเลย ตะกับใหญ่ยังมี แล้วแม็กเนี่ยเอาปลาดุกที่ได้เมื่อต้นคลิปช่วงเช้าเนี่ยไปเกี่ยวเบ็ดชะโดด้วยนะครับแล้วก็มี ปลาซ่าไปเกี่ยวเบ็ดชะโดอีก 3-4 ตัว ใหญ่ๆเน้นๆครับปลาหมอนา นี่ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาชุดนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม มาเจอกันตอนค่ำๆนะครับกับแม่ครัวสาวหนองคายนะ
ค่ะ
เอาเกลือพอกปากแล้วใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ปลาหมอนาย่างเกลือกินกับส้มตำค่ะ
ปลาหมอนาหรือว่าปลาหมอไทยเอาไปย่างเกลือใช่ไหม
ค่ะ
พอกเกลือย่างครับกินกับเมนูส้มตำปลาร้า เมนูหลักของสาวหนองคายนะ <laughs> เมนูนี้ชอบใช่ไหม
ค่ะ
ปลาหมอที่เราไปวางอวนกันมาที่หนองหมอของเรานะครับดูแต่ละตัว แม่ ใหญ่ๆเติบๆครับนี่ ปลาหมอธรรมชาตินะ3ตัวเต็มเตาเลยใช่ไหม <laughs> นี่ดูครับ
ค่ะ
ดูครับทุกคน แม่ หอมเกลือไปแล้วครับเนี่ย หอมกลิ่นไหม้กลิ่นย่างโอ้โห น่ากินครับผม ใกล้จะสุกแล้วก็ขยับออกใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ให้มันอุ่นไว้ข้างๆเตาเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็ เราจะย่างกี่ตัวเนี่ยเปียว
6ตัวค่ะ
6ตัวก็พอกินพอมื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
เมนูนี้สุดๆแล้วนะเปียว
ค่ะ
นี่ ย่างไฟอ่อนๆครับผม ปลาของเราก็ย่างอุ่นอยู่ในเตาแล้วนะครับ สาวหนองคายทำไงโคเลกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยดูวิ เมนูเรียกน้ำลายเรียกน้ำย่อยดีเกินครับ ไก่ละครับไก่ได้กินกันแล้ว ใส่เส้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตำกันจานใหญ่เบ้อเร่อครับผม เต็มครกล้นครกไปนู่น ไม่เสร็จแล้วไหมแบบนี้
ค่ะ
เอา
โอ้ยน้ำลายแตก
ส้มตำ <laughs> เย็นๆนี่นะ เอาเลย นั่งกลืนน้ำลายกันไปครับ นี่ เย็นนะเกินผักเผือกก็ไม่ต้องแล้วนะเปียว
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องจัดไม่ต้องอะไรละนี่เลยครับส้มตำปลาร้าปลากระสุกแล้วนะเปียว
ค่ะ
แหม ดูครับเมนูมื้อค่ำเรา นี่ ปลาหมอหน้าย่างเกลือกับตำปลาร้าครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันมาครับได้เวลานะสาวหนองคาย ดูเนื้อกันหน่อย เนื้อเป็นไงเปียว โอ
โอ้
้แหม สุดๆครับ เราออกมาสักแถบนึงแล้วเปียวนะ
ค่ะอืม
ปลาหมอนาครับ เอาได้งี้ได้ไงต่อ
ส้มตำ
ส้มตำ มาครับทุกคนใครยังไม่ได้กินข้าวเย็นนะ ไม่ ช้าช้าชัดๆเปียว นี่
อืม อืม
เป็นไง
สุดๆค่ะ
กินกับขนมจีนเหรอ เป็นแบบตำซั่วอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่
แม่อะไรจะเด็ดเกินเมนูปลาย่างส้มตำครับ <laughs> อ่ะให้ทีเดียวนะเปียว <laughs>
อือหือ
คนหลังกล้องนี่หน้าสลอนกันหมดแล้วครับ <laughs>
เนี่ย
อ่ะ ที่เห็นเราถ่ายกับเปียวสองคนกับผมเนี่ยคือหลังกล้องก็มีบรรยากาศนั่งดูกันอยู่นะครับเนี่ย <laughs> อ่ะ เป็นไงใช้ได้ไหม
อร่อย
อร่อยเหรอเมนูนี้คิดฮอดบ้านไหม อ่ะโอเคงั้นให้เปียวปิดคลิปนะครับ
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย